แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดตวันพรุ่งนี้มีรายการโอนเงิน ล่าสุดนายกรัฐมนตรีสั่งเร่งโอนเงินเยียวยาเหตุพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาล็อตแรกนะคะ หก และ เจ็ด ตุลาคมนี้ โดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งเร่งจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบปัญหาชายแดนไทยกัมพูชายืนยันแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือนใน เจ็ด จังหวัดนะคะ ได้รับเงินเยียวยาแน่นอน ซึ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้ส่งข้อมูลให้ธนาคารออมสินดำเนินการโอนให้กับผู้ประสบภัยแล้ว สองแสนสามหมื่นแปดพันห้าสิบสาม ครัวเรือน โดยปภ.เริ่มโอนเงินเยียวยาผู้ประสบภัยชายแดนตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา อพยพ แปด วันขึ้นไปช่วยเหลือครัวเรือนละ ห้าพัน บาท อพยพไม่เกิน เจ็ด วันช่วยเหลือครัวเรือนละ สองพัน บาทนะคะ โดยจะเริ่มจ่ายรอบแรกในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เปิดเผย ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา เห็นชอบหลักเกณฑ์เงื่อนไข และวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้มีการเยียวยาความเดือดร้อนแก่ประชาชนผู้ประสบภัย ที่อพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว พื้นที่ปลอดภัยในช่วงที่มีสถานการณ์ตามหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ หนึ่ง อพยพตั้งแต่ แปด วันขึ้นไป ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ ห้าพัน บาท สอง กรณีอพยพไม่เกิน เจ็ด วัน ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ สองพัน บาท และก็ได้อนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจากงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะคะ เป็นค่าเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน กรณีภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศ จำนวน เจ็ด จังหวัดได้แก่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี และตราดนะคะ รวมจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน เป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าล้านเก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท โดยให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นหน่วยรับงบประมาณและจ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย ผ่านธนาคารออมสิน ปัจจุบันมีจำนวนผู้ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือจำนวน สองแสนเก้าหมื่นสองพันส องร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน เป็นข้อมูลในวันที่ สอง ตุลาคมนะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ส่งข้อมูลให้ธนาคารออมสินเพื่อโอนเงินให้แก่ผู้ประสบภัยที่ได้รับการตรวจสอบข้อมูลแล้วโดยจังหวัดบุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ มีจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน เงินช่วยเหลือรวมนะคะ เจ็ดร้อยสามสิบหกล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท ผู้ประสบภัยจะได้รับเงินช่วยเหลือในวันที่ หก ตุลาคม หกแปด ส่วนจังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้ว และจังหวัดตราดนะคะ มีจำนวน เก้าหมื่นหกร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือน เงินช่วยเหลือรวม สามร้อยหกสิบสี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ผู้ประสบภัยจะได้รับเงินช่วยเหลือในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยธนาคารออมสินจะทำการโอนเงินให้กับผู้ประสบภัยผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ได้ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ส่วนผู้ประสบภัยที่ที่เหลือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะทยอยนำส่งรายชื่อให้ธนาคารออมสินและโอนเงินให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคม หกแปด นี้ เมื่อกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่งข้อมูลให้ธนาคารออมสินแล้วนะคะ ประชาชนจะได้รับเงินช่วยเหลือภายใน สาม วันทำการ ในส่วนของจังหวัดที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อเร่งรัดให้ธนาคารออมสินโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้แล้วเสร็จโดยเร็ว และได้แจ้งให้จังหวัดประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประสบภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือให้ลงทะเบียนภายใน สิบห้า ตุลาคมนี้ พร้อมกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบรับรองข้อมูลตามแนวปฏิบัตินะคะ เพื่อเร่งรัดการจ่ายเงินให้รวดเร็ว เป็นไปตามหลักเกณฑ์ช่วยเหลือเยียวยาประชาชนผู้ประสบภัยได้อย่างเหมาะสมต่อสถานการณ์นะคะ นายกรัฐมนตรีสั่งเร่งโอนเงินเยียวยาเหตุพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาล็อตแรก หก และ เจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ อัปเดตวันนี้ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด